โอเคครับนี่ก็เราก็ขึ้นมาบนรถทัวร์ city tour
City tour.
Yes.
We have learned.
Wow. City tour in the
Where city?
Where City นะครับ อันนี้เราก็ออกมาเดินทางแล้วอยู่ที่เวลาที่ห้าโมงสี่สิบห้านะครับอืม go to lunch.
We go to lunch and after we to the tomb.
Yes. โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป
Lunch and two
lunch
Learn and tomb.
ไป lunch แถวไหนไม่รู้นะครับ เราจะไป lunch อยู่นะแล้วเราก็จะออกไป
To see, uh,
เที่ยว ต่อ
to see the Minh Mang King,
อ๋อ
อ๋อ
strong man.
เขาจะพาเราไปกินข้าวที่หลุมศพนะครับแล้ว
two hundred fifty,
ไปกินข้าว
อ่า
ก่อนแล้วค่อยไป
two hundred fifty guys.
หลุมศพ
ใช่ตอนนี้ก็อยู่ในรถอ่าฝนตกตลอดนะครับ นี่เป็นแยก
two hundred fifty-five
อืม
Yeah, white. And uh, many children.
แยก junction
And uh, if you drink uh, Minh Mang wine,
อ๋อ
อืม
you same him, strong man.
อ๋อ
เออ
One night, five lady.
โอ้ โอ้
Oh.
what what's name junction?
Trang Thiêng.
ทางเที่ยง
Trang Thiêng Bridge.
จังเที่ยงพรีสนะครับ นี่คือแยกจังเที่ยงพรีส
Yeah.
จะมีเราก็จะขึ้นสะพานบริส
Yeah.
อืมนะครับ ก็เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากก็เป็นบรรยากาศในเมืองนะครับ ทั่วไปมีคนเดินฝนตกทั้งวันนะครับ เยี่ยมเยี่ยมวันนี้เยี่ยมมาก อากาศไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันเจอกันตอนเรารับประทานอาหารเที่ยงนะครับ เราจะไปร้านกัน เฮ้ยบ๊ายบายเกอร์ <laughs> โอ้โปสการ์ดอ๋อมอืมนี่เป็นภาพบรรยากาศในเมืองนะครับนี่สวยค่อนข้างสวยธรรมชาติไอ้หลังรถว่าไง
Yeah.
สบายดี
เออ มีน้องอีกคนนึงครับ มาไปกับเราด้วยนะครับ
Yeah.
This this code
Uh, it's shopping.
yeah โอเค
Yeah.
นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันที่ร้านอาหารแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นพี่ที่พาเราไปนะ เป็นไกด์นะครับผม โอเค
โอ้ ถูกแล้วเปิดฝั่งนี้
in เวียดนาม